คือวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาชี้แจงรอบสุดท้ายนะครับ คือผมเบื่อที่จะทำคลิปแบบนี้แล้วอ่ะผมจะทำคลิปนี้ชี้แจงครั้งนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก็คือความสัมพันธ์ของน้องชายผม ก็คือดิวไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วหรอ วันๆเนี่ยเราเอาแต่ทำอะไรทำงานทำคลิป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  เราก็เลยไม่ได้เห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ ไปเห็นผลประโยชน์ซะมากกว่า โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท้าชาวบีบีชาวไวแบงค์ชาวลิซิตี้กันด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย รุนแรงไปรุนแรงไปรุนแรงไปเอาเฮ้ย
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน อุ้ยเจ็บว่ะ อุ้ย
กรีดร้องเลยกรีดร้องจัดเลย
สอโอ้ยเจ็บจริงๆนี่เปียกดูดิ
สาวบอยดู
มึงลองคอไหม ก็ เจ็บไหม
โอ้ยเจ็บ
อ่ะเดี๋ยว แรงกว่านี้แรงกว่านี้ แรงกว่านี้ ทำเพื่ออะไรเนี่ย
โอเคดีเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
อ่ะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาชี้แจงรอบสุดท้ายนะครับ คือเดี๋ยวผมเท้าความให้ฟังอย่างนี้ก่อนครับ คือมันมีหลายคอมเมนต์มากๆนะครับ ว่าที่ยังไม่เข้าใจในมุมของน้องน้องทั้งสองคน คือทั้งเปียกเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูด2ประเด็นแล้วกัน คือผมเบื่อที่จะทำคลิปแบบนี้แล้วอ่ะ คือผมอยากจะทำคลิปที่มันไม่มีดราม่าแล้วอ่ะทุกคน คือมันเบื่อแล้วอ่ะประมาณนั้นนะผมถึงบอกว่าผมจะทำคลิปนี้ชี้แจงครั้งนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ2ประเด็นที่ผมจะชี้แจงก็คือความสัมพันธ์ของน้องชายผม แล้วก็น้องสาวผมนะครับ กับเรื่องที่2เยอะมากๆ คือเต็มไปหมดเลย ก็คือดิวไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วหรอพี่อะไรแบบนี้ผมจะชี้แจงให้เข้าใจกันทั้ง2ประเด็นเลยนะครับ เรื่องแรกแน่นอนครับทุกคนคือผมเคยพูดไปหลายหลายรอบมากๆ สถานะของเบียร์กับดิว ผมเคยพูดไปเยอะมากๆว่าน้องสองคนเนี่ยเขาเลิกกันแล้วเขาเลิกกันแล้วทั้งสองคนเนี่ยเขาเลิกกันมานานมากๆแล้ว ก็ไม่นานมากประมาณช่วงไหน
ประมาณ7-8 เดือนอะนานอะ
ก็ประมาณเกือบปีนะครับ ประมาณเกือบปีเท่าที่ผมรู้นะ แล้วขอบอกนะครับว่าน้องสองคนเขาคบกันจริง ๆ นะ แต่ว่า เคมีเขาอาจจะน้องสองคนเขาอาจจะไม่ได้ตรงกัน ผมก็เลยบอกไปในคลิปหลายรอบมากว่า ผมไม่เคยกีดกั้นเรื่องเขาจะเลิกกันเขาจะคบกัน และเขาจะไปคบกับใครหรืออะไร ผมน้องทั้งสองคนของผมเขาโตกันแล้วนึกออกไหมไม่ว่าจะเป็นน้องสาวผมแล้วก็ไอ้เปียกคือโตกันแล้ว ผมก็เลยอยากจะมาชี้แจงตรงนี้คือประเด็นแรก น้องสองเขาเลิกกันแล้วไม่ต้องมาพิมพ์แล้วว่าพี่เปียกไปกับผู้หญิงคนนั้นคนนี้คือเยอะมากๆ อันนี้ก็คือประเด็นกูขอถามก่อน มีแฟนใหม่ยัง
ยัง
อ๋อจะยังไม่ไงอยู่แต่เล่นกับเกม อันนี้ผมบอกก่อนนะทุกคนผมบอกให้น้องมันเนี่ยลดความอ้วนแล้วนะ แต่ว่าก็ลดลงมาเยอะแล้ว
What the fuck?
คือช่วงที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนี่ยคืออ้วนตุ๊บป่องอ่ะเหมือนแบบบอลลูนอ่ะ
พูดไป
มึงอันตอนกูขอถามหน่อยว่ามึงกินข้าววันละกี่มื้อ
วันละสองมื้อตอนตื่นกับตอน ตอนหิวอะ
โอ้ยแม่มึงตอบอย่างนี้มึงจะไปหาตอบอย่างนี้ที่ไหนนะเขาจะต่อยปากมึงนะเฮียตอนหิวเนี่ย
ตอนตื่นมา สมมติว่าผมคือต้องบอกว่าผมอะนอนประมาณตีหนึ่ง
อืม
ตื่นตีหนึ่งตื่นประมาณเที่ยง
อืม
ผมสั่งข้าวแล้วแต่เวลาผมสั่งข้าวผมไม่ได้สั่งแบบข้าวที่แบบเยอะมากๆเลยนะ
อ่ะ
ผมกินก๋วยเตี๋ยวพอกินก๋วยเตี๋ยวปุ๊บตอนตกเย็นมาก็ขี้เกียจสั่งแก๊ปก็เข้าเซเว่นก็มาแบบกินข้างนอกกับพี่หลัง
อืม
สาระนี่สาระ
เดี๋ยวกินวันละสองมื้อ
สองมื้อจริง
โอเคโอเคก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องมันแล้วกันนะครับเรื่องกินนะมึงกินจริงๆไม่ได้เปล่าเนี่ย
ก็คือเมื่อก่อนตอนตกดึกๆประมาณตีสองตีสามไปที่เหล่าอย่างเงี้ยเวลาตัวเองสั่งมาอย่างเงี้ยกินไม่หมดไอ้เปียกเชื่อดิเชื่อดิยัดให้ผมกิน
กูคือกูผิดกูเป็นห่วงน้องแล้วกูผิด
มันเป็นห่วงเกินเป็นห่วงเกินขนาดมันต้องอยู่ในความพอดี
มึงพูดเหมือนมึงโตนะอีเวนอ่ะอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือเรื่องแรกก็จบไปแล้วผมอยากจะบอกอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะคือถ้าใครอยากย้อนไปดูอ่ะคลิปเก่าๆที่ผมเคยพูดไปอันนั้นอ่ะน้องสองคนเขาคบกันจริงๆนะไม่ได้คอนเทนต์หรืออะไรเลยนะครับลองย้อนไปดูคือมีโทรแชทแบบสมัยก่อนเนาะมันผมก็เปิดให้ดูหมดแหละประมาณนั้นลองไปหาย้อนกันดูและเรื่องประเด็นที่สองอันนี้คือเยอะแบบเยอะมาก เยอะจริงๆคือน้องสาวผมเนี่ยณตอนนี้คือไม่ได้อยู่พัทยาแล้วไม่ได้อยู่มา 4-5 เดือนแล้วแน่นอนครับทุกคนคือหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นว่าดิวเนี่ยเขาอยู่ไหนแต่ว่าอาจจะดูจาก YouTube ที่ไม่มีน้องสาวผมแบบหลายคลิปนะครับเหตุผลเนี่ยก็คือโกรธกับผม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมน้องสาวผมเนี่ยถึงโกรธกับผมแล้วอาจจะมีคอมเมนต์หลายคนที่ถามว่าดิวอยู่ไหนคือดิวเนี่ยเขาอยู่รีสอร์ทผมก็คือที่ผมเคยอยู่
บ้านเก่าสมัยก่อน
บ้านเก่าที่ผมเคยอยู่นะครับที่ผมเคยพาไปก็สามารถไปดูได้อีกเรื่องนึงขออีกเรื่องนึงคือหลายหลายคนเหมือนกันคือผมอย่างที่ผมบอกผมขอย้อนไปเรื่องแรกก็คือไม่ว่าจะเป็นเปียกหรือดิวน้องสองคนเขาโตแล้วก็เรื่องความรักผมไม่ยุ่งแล้วนะครับเพราะว่าเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะแล้วผมเนี่ยได้มองย้อนกลับไปในวันที่เราเด็กเนาะเราก็แบบอยากมีแฟนอะไรแบบนี้อันนี้ผมก็ไม่ว่าน้องทั้งสองคนอ่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าเรื่องกันคือเหตุผลที่น้องผมเนี่ยยังโกรธผมอยู่เริ่มต้นมาจากการที่ผมเนี่ยต้องพูดว่าดิวมาอยู่เนี่ยดิวมาตั้งแต่ดิวมาอยู่พัทยาเนี่ยตัวผมเองนะตัวผมพูดกับปากตรงๆว่ายอมรับว่าลูกผู้ชายเลยนะว่าคือตัวผมเองไม่ได้มีเวลาให้น้องเยอะขนาดนั้น ไม่ได้มีความใส่ใจให้น้องเรามากขนาดนั้นนึกออกไหมคนดูวันๆเนี่ยเราเอาแต่ทำอะไรทำงานทำคลิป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 อย่างเดียวช่วงสมัยก่อนนะถ้าใครได้ติดตามผมตั้งแต่แรกตั้งแต่น้องมาหรือเปียกมาผมแทบจะลงคลิปทุกวันเลยทุกวันจริงๆทุกวันแบบทุกวันจริงๆดิวเนี่ยเขาก็สะสมมาตั้งแต่อยู่ช่วงแรกๆอันนี้ผมต้องบอกอย่างนี้นะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนี้ด้วยซ้ำคือเปียกคือหลังมันไม่จำเป็นต้องเอาอะไรมาเอาใจใส่นึกออกไหมเพราะว่ามันก็ผู้ชายอ่ะนึกประมาณนั้นอันนี้ก็คือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดที่ผมเนี่ยทะเลาะกับน้องแต่ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ว่าผมไม่ผิดนะคือผมบอกไปตั้งแต่แรกว่าผมเพิ่งคิดได้ว่า ทำไมกูถึงลืมจุดนี้ไปทำไมกูถึงลืมความรู้สึกของน้องตรงนี้ไปอ่ะมันก็ทำให้ผมคิดได้ไม่ใช่ว่าจะเป็นดิวอย่างเดียวทั้งเปียกทั้งหลังแล้วก็หลายๆคนอันนี้ก็คือจบประเด็นเรื่องสาเหตุไปอ่ะประเด็นที่2ทำไมผมไม่ยอมง้อน้องกลับมาอยู่ด้วยกันมาทำคลิปเหมือนเดิมอ่ะตรงเนี้ยถามว่าผมง้อไหมผมไม่ได้คุยกับน้องเลยผมไม่ได้แบบถามอะไรกับน้องเลยแต่ถามว่าผมไม่เป็นห่วงน้องหรอผมเป็นห่วงน้องมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานคุยกับแม่ว่าดิวเป็นไงบ้างอยู่นู่นแต่ผมตัวผมเองไม่ได้ทักหาน้องด้วยส่วนหนึ่งอ่ะคือผมอยากให้น้องเนี่ยได้ลองเผชิญชีวิตแบบผู้ใหญ่ดูสุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าจะเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนผมก็ต้องง้อน้องอยู่ดีผมก็ต้องคุยกับน้องอยู่ดีแต่ผมแค่อยากให้ระยะเวลาตรงเนี้ยให้น้องอ่ะได้เรียนรู้อะไรอันนี้คือจากใจเลยนะอันนี้คืออยากให้น้องได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
ใช้ชีวิตเต็มที่
มึงไม่พูดก็ได้นะ
ก็พูดให้มันแบบสตรองเต็มไป
อ่ะก็ประมาณนั้นแหละถามว่าผมยังเป็นห่วงน้องเหมือนเดิมไหมผมเป็นห่วงน้องมากๆแต่ผมไม่รู้นะว่าเปียกเนี่ยคุยกับดิวหรือเปล่ามึงไม่ต้องมาบอกกู
ไม่คือต้องบอกว่า
หมายถึงแบบได้ปรึกษากันเรื่อ
ได้คุยได้แบบหยอกล้อกันเหมือนเมื่อก่อนแต่คือแบบไม่ได้อะไรขนาดนั้น
งพี่ ไม่หมายถึงณตอนนี้มึงได้คุยเรื่องที่ไม่ได้อ่ะกูอ่ะอะไรที่เล่าได้ก็เล่าอะไรที่เล่าไม่ได้เพราะว่าถ้ามึงเล่าปุ๊บเขาจะไม่ปรึกษามึงอีกเลย
อ๋อเข้าใจแล้ว
<laughs> โอเค
มันก็มีแบบปรึกษาบ้างก็แบบหนูน้อยใจพี่คิงอย่างนู้นอย่างนี้นะผมก็ไม่เป็นไรอย่าคิดมากแกจะแบบทำงานแกแบบโฟกัสอีกจุดหนึ่งอยู่
ถ้าเป็นคนอื่นอะทำไมน้องกูไม่มาปรึกษานัดหรืออะไรเขามาปรึกษามึงนะรู้ไหมการที่เขาปรึกษามึงเนี่ยซึ่งมึงอะเป็นผู้ชายซึ่งมึงก็เป็นผู้ชายกูก็เป็นผู้ชายกูรู้อยู่แล้วมึงก็ต้องตอแหลให้กูทำไมเขาไม่มาปรึกษาคนอื่น
คือฟังผมนะ
อ่ะ
ผมเป็นผู้ชายที่บริสุทธิ์
โอ้โหพระเจ้า
ซึ่งใครๆก็ต้องการผม
โอ้โห
แค่นั้น
พระเจ้า โอเค
Oh my god! Wow!
ก็จบไปทั้ง2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องเปียกกับดิวหรือประเด็น2ก็คือไม่ค่อยได้เห็นดิวถ่ายคลิปอันนี้ผมก็เล่าไปทั้ง2ประเด็นแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่าผมพูดออกมาจากใจจริงๆตอนแรกอ่ะคือด้วยที่ผม จะพูดว่ายังไงอ่ะไม่ใช่แค่ดิวนะคือทั้งเปียกทั้งหลังอ่ะบางทีผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ใส่ใจน้องมันได้แบบเต็มที่ด้วยซ้ำคือ อันนี้ขอพูดแบบเห็นแก่ตัวนิดนึงเห็นแก่ตัวนิดนึงก็ถ้าใครได้จำช่วงที่น้องทุกคนมาอยู่ด้วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นหยกเปียกดิวซินหลังแน่นอนแหละทุกคนคือพอลงคลิปวันหนึ่งเนี่ยวันละล้าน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 นึกออกไหมคำว่าวันละล้านนี่คือวันละล้านวิวคือสมัยก่อนคลิปมันยอดวิวดีมากเราก็เลยไม่ได้เห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ไปเห็นผลประโยชน์ซะมากกว่า อ่ะตรงนี้คือสิ่งสำคัญในสิ่งที่ผมณตอนนั้นอาจจะไม่ได้มองแบบถี่ถ้วนเกินไปก็ประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็ไม่อยากให้ อันนี้ไม่ได้คอนเทนต์นะเพราะถ้าคอนเทนต์กูจะต้องมีหลายคลิปแบบโอ้นั่นนี่นู่นคือเนี่ยคือหายไปกันจริงๆคือถ้าใครได้ดูน้องผมหายไปจากช่องจริงๆนะครับทุกคนเผื่อบางคนที่ยังไม่รู้แต่คนที่รู้แล้วอันนี้ผมก็อธิบายให้ฟังให้เข้าใจกันโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยไม่ต้องห่วงครับทุกคนผมมาคุยกับทุกๆคนแล้วที่ยังอยู่นะครับว่าต่อไปเนี้ยถามเปียกดูผมคุยว่าเราไม่ได้เราต้องแก้ที่ตรงไหน
อืมถูก
ผมคุยกันพอสมควรแล้วเดี๋ยวจะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะเอารอยยิ้มทุกๆคนเนี่ยกลับมาให้คุณผู้ชมได้ดูแบบเต็มที่แน่นอนนะครับแต่ช่วงนี้ผมก็แคสเกมอย่างเดียวนะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ